ขณะที่อีกทีมหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นตัวเก่งเช่นเดียวกันในการเลือกตั้งนายกอบจ.สงขลารอบนี้ก็คือนายสุพิศ พิทักษ์ธรรม ก็มีการเตรียมนะคะว่าเตรียมจะจัดเวทีปราศรัยใหญ่เวทีแรกที่บ้านเกิดในคาบสมุทรสทิงพระนะคะโดยการชูนโยบายหลัก 5 ด้าน คือการพัฒนาเมืองเตรียมประกาศยุทธศาสตร์คาบสมุทรรักษาค่ะ ซึ่งก็ผ่านมาแล้วกว่า 2 สัปดาห์นะคะหลังจากการรับสมัครเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะอบจ.สงขลาที่มีผู้สมัครเรียกว่าสมัครกันเป็นจำนวนมากและถือเป็นจำนวนที่มากที่สุดทั่วทั้งประเทศไทยโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะตัวเต็งอย่างนายสุพิศ พิทักษ์ธรรมผู้สมัครจากทีมสงขลาพลังใหม่หมายเลข 5 ก็มีการเปิดเผยนะคะว่าเตรียมจะเปิดเวทีแรกในแผ่นดินเกิดคาบสมุทรสทิงพระซึ่งถือเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยพร้อมการประกาศยุทธศาสตร์แรกคาบสมุทรรักษาโดยการจัดนโยบายเด่นเน้นแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำเค็มและก็ผลักดันประปาภูมิภาคเข้าพื้นที่โดยนายสุพิศ พิทักษ์ธรรมเปิดเผยค่ะว่าในวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคมนี้นะคะทางตัวเองแล้วก็ทีมจะเปิดเวทีปราศรัยใหญ่ครั้งแรกซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมในทุกด้านซึ่งเชื่อว่าประชาชนในพื้นที่นะคะจะได้ประโยชน์ค่ะจากนโยบายที่ทีมคัดสรรมาเป็นอย่างดีและตัวเองในฐานะที่เกิดบนแผ่นดินนี้เห็นความยากลำบากของประชาชนในพื้นที่ทั้งเรื่องการทำการเกษตรปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำเค็มและไม่มีน้ำประปาสะอาดทั้งส่งเสริมอาชีพเพิ่มรายได้สนับสนุนความเข้มแข็งทั้งสุขภาพร่างกายจิตใจเพื่อเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดซึ่งเหล่านี้คือพื้นฐานการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพและตัวเองก็อยากเห็นคนสงขลามีความสุขมากที่สุดจังหวัดหนึ่งของประเทศ พร้อมกันนี้นะคะนายสุพิศก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระ สิงหนครกระแสสินและก็ระโนดค่ะมาฟังเวทีปราศัยนะคะเพื่อสะท้อนปัญหาสร้างโอกาสและก็เรียนรู้ไปพร้อมกันแล้วก็บอกว่าจะจับมือกันไปวางรากฐานสร้างอนาคตที่ดีให้กับลูกหลานชาวสงขลาเกิดขึ้นอย่างแท้จริง ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะทีมสงขลาพลังใหม่ก็มีการเร่งลงพื้นที่ค่ะให้ครอบคลุมทั้งจังหวัดพร้อมการประกาศเปิดเวทีปราศัย 5 เวทีใหญ่นะคะทั้งพื้นที่สทิงพระควนเนียงนาทวีเมืองและก็จะเวทีสุดท้ายจัดที่อำเภอหาดใหญ่ขณะที่ตัวแทนพรรคประชาชนเองก็บอกว่าเตรียมจะเปิดเวทีปราศัยแรกในวันศุกร์ที่ 10 มกราคมนี้ในพื้นที่อำเภอระโนดของจังหวัดสงขลาด้วยค่ะ